สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับนะฮะวันนี้เราก็
ง่ายไปไหนเนาะ
ตื่นแต่เช้านะครับมาใส่บาตรนะครับผมให้กับ
นี่ผม จะเข้าไป ได้เลย
สาย
ยามมาเป็น
เอฟซีนะครับที่เหมาไก่เราเมื่อวานนะครับทุกคนนี่เลย
ยามมาเป็น
ก็เตรียมไก่นะครับ นะฮะเตรียมใส่บาตรก็รอพระ
อ่า
แล้วก็พี่ติ๋วก็ซื้อขนม
ไป
ซื้อข้าวเหนียวด้วย นะฮะ
ไปกับนี้
ซื้อข้าวเหนียวด้วยนะครับ ใส่บาตรด้วยนะครับ ฝนก็ตก
ตายเลยนี่
แบบ
ได้แล้วเนาะ
เบาๆทุกคนนะครับตกยิบๆนะฮะ
หน้าฐานนิดหน่อยนี่นะ นี่ข้างนี้
ยังมีอีกอันหนึ่งอยู่นะ
นี่ใช้สุพักนี่
บรรยากาศยามเช้า
นี่นะเสียง ยโสบอก
มาผ่านมมั้ง
นี่ยโส
อันที่ข่าวภายนี่
ที่ของเรา
น้องเบียร์
นี่บ่ของคุณนี่บ่
เออ
โอ้ใส่ถาด
หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็แม่นได้นี่เนาะห้า หก เจ็ด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
เอาเอาใส่อีกอันหนึงก็ได้แปด
สี่ห้าแปดสิบ
แปดสิบ
ข้าวยี่สิบเนาะ
สามเป็นร้อยพอดีค่ะ
ร้อยหนึ่งพอดี
อยู่ร้อย
โอ้มันมันลดอันนี้
แต่เอาที่นะ
ทำไม
มันอึดไปต่อ
แล้วติ้วผู้ใดนำเมาขึ้นนี่ที่ใดวะ
มันหลุด ไอ้เหี้ยมัน นี่เงี้ยกินหลุด
<laughs> ค่ะ
แล้วเตียว
ฮะ
ผู้ใดเมานะ
อยู่ใส่อยู่ใส่นี่ นี่อยู่ใส่อยู่ใส่เก้าอี้บ่
อ่าคุณชัยพร
ชัยพรโอเคขอบคุณคุณแม่
จ้ะ
อันนี้ก็มีนะคะ
ชัยพรนะครับ
เขามีบอล
ที่ช่วยเหมา แล้วก็ซื้อนี้เพิ่ม
มีบอล
ซื้อขนม
แล้วก็ซื้อข้าว เดี๋ยวเราใส่เนี่ยเนาะ
เออรักษานี่ก็ได้
นั่งถามได้หมดเลยฝนตก ข้าวเหนียว
กินหน่อยท่านละมี
นี่เราก็รอพระมานะครับทุกคน เดี๋ยวจะพูดเรามาใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระก็มาแล้วนะครับผมโอ้โห มาหลายหมดนะ
ถ่ายรูปไปเลย
ติ๋วใส่ใส่เลยไปถ่ายคลิปให้ ทันหมดนะ
ไม่ได้ค่ะตั้งกล้องมาเหรอ
บัว โอ้มาหลายเลยทำอะไรมาเลย นี่นะครับพระมาแล้ว อืม
สั่งไว้ร้านน่ะแล้ว
อืม
เดี๋ยวมีคนแต่ละประตูว่า เลย ไปยังบ่แห้ง ก็จะจะเดี๋ยวมันมีอยู่นี่ อันนี้ ผักจอมอยู่เดี๋ยวไว้ทีหลัง พอกันครับ มือถือออกไปได้อยู่แล้ว นี่ พอบ่
เอออันเขาเป็นอันอันซอสีแดงอ่ะ แล้วหากับแม่มันจะมาเจ็ด กับที่ สามห้ากับยี่ห้า
ทุกครั้งที่แล้วก็ก็อยู่บ่ป่าห้องเนาะ ป่าห้องลม ลมอยู่ทางนอกนะ
ล้างใหม่หรอของของเบียร์บอกคือของแม่
อันนี้บ่ลมก็ได้
อะไรครับ
เบียร์
เรื่อง
นะ
ผมเดียว
ต้องเป็นจะมี
อ๋อทั้งนั้นเนาะใจเบียร์คืออยู่หมู่เก้ากับมึง
แล้วค่ะ
ของแบ่งก็หลังไงนี่
เสร็จแล้ว
หลังอยู่นี่
เสร็จแล้ว
ขนมอะไร
อืมซื้อนมมากินนะแล้วก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ
มาทายไม่ทราบแล้วไม่ทราบ
เมีย
ก็
เข้ามากับท่านล่าง
เอาเมียก็ได้เลย
ซื้อเนื้อมากินกัน อืม
ที่กิน
ใช่ป่ะคะเอาอีกอ่ะ
มานำอันอันกิ้วใจแล้วก็อีกยี่สิบบาท
อืม ข้าวหวานนั้น
ยี่สิบ ผู้ไรมาดังมาตาเต้าแถะโอ้ยลุกเด้
เอาอย่างอีกบ่
นี่ก็ตัวอย่างเลยละในมือนี่นะ
ข้าวหวาน มาละ
เอาละ
อืม
มีหอดมวยกูไปใช้แล้ว
ไปกลับบ้าน มาเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่
คุณชัยพร
ช่วยเหมาเนาะนะครับคืนนี้ฝนก็ตก
ใส่บาตรแล้วก็ได้ไม่ได้ใส่บาตรด้วยเนาะ
โอ้โหถ้าไม่แบบ ได้ผู้ใจดีช่วยเราก็
แย่เลย
โอ้โหเสียหายนะครับ ช่วงกำลังขายไปน้องนะช่วงช่วงกำลังขายกำลังแบบ คาดว่าสิได้เงินอะนะ ก็เลยแบบ ตั้งตัวบ่ได้เลย แบบทอดกำลังจะได้ขายนะมาฝนมาพอดี เอาวันนี้ก็มาสู้อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ฝนก็ ไม่ตกยิบๆนะฮะ ในภาพมาก
ทำถนนเนาะทำคลองน้ำ
ครับส่วนคลิปนี้ไปก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ บ่าวเบียร์ธาตุพนมด้วยนะครับผมทุกคนสวัสดีครับ